สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2อดีตที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามเปิดเผยก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีกรณีนายเศรษฐาทวีสินถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถือว่าผิดคาดหรือไม่ ว่าแล้วสื่อผิดคาดหรือไม่เหมือนกันทั้งประเทศ ส่วนก่อนที่จะส่งร่างคำชี้แจงให้ศาลรัฐธรรมนูญมั่นใจแล้วใช่หรือไม่นายวิษณุบอกว่าตนดูแค่เพียงนิดหน่อยไม่ได้ดูมากมายอะไรเพราะมีทีมนายกรัฐมนตรีที่ทำกันอยู่แล้ว ส่วนตอนที่ดูได้เห็นจุดอ่อนของคำชี้แจงหรือไม่อย่างเช่นเป็นนักธุรกิจที่ไม่รู้กฎหมายนายวิษณุบอกว่าจริงๆไม่เรียกว่าจุดอ่อนหรอกเพราะเวลาแก้คดีปกติมันต้องแก้ทุกประเด็นประเด็นไหนที่ฟังไม่ขึ้นศาลก็ยก อย่างคดีธรรมดาเวลาขึ้นศาลจำเลยต้องเถียงก่อนเสมอว่าโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้อง หรือคดีขาดอายุความหรืออาจจะมีเหตุผลอื่นซึ่งมีสูตรของมันอยู่แล้วและก่อนหน้าที่จะมีการยื่นก็จะมีการพูดกันว่าวุฒิสภาหมดวาระไปแล้วไม่สามารถยื่นได้เขาให้ทำเฉพาะการปฏิบัติหน้าที่แต่หลักการยื่นเป็นเรื่องของสิทธิตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ยกมาได้แต่ในคำให้การของนายกรัฐมนตรีไม่มีส่วนนี้ ฉะนั้นเมื่อถึงเวลามันจะยกอะไรขึ้นมาก็ได้ส่วนตอนที่ดูร่างคำชี้แจงได้ท้วงติงตรงไหนหรือไม่ที่เห็นว่าน่าจะเป็นจุดบกพร่องนายวิษณุบอกว่ามีอยู่ตนได้ท้วงติงบางจุดไปแต่คงยกตัวอย่างให้ไม่ได้ ส่วนไม่ได้เสียความมั่นใจใช่หรือไม่ที่ตนคาดหวังว่าเข้ามาช่วยนายเศรษฐาแล้วนายเศรษฐาจะรอดพ้นคดีนายวิษณุบอกว่าขอให้เป็นเรื่องระหว่างตนกับภายในแล้วกันพูดไม่ได้อย่าไปคาดกันคาดทำไมตนไม่มีความสามารถตนก็อาจจะพลาดได้ก็ดูกันหลายหูหลายตาอย่างนี้ดีกว่าอย่างน้อยก็มีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ4เสียงที่เห็นด้วยมีต่างกันแค่คนเดียว ส่วนต่อไปการแต่งตั้งรัฐมนตรีถือว่าศาลมีการวางหลักไว้ให้แล้วใช่หรือไม่หลังจากมีกรณีของนายเศรษฐาออกมานายวิษณุบอกว่าก็ต้องตรวจสอบแม้กระทั่งความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ต้องตรวจสอบถือเป็นบรรทัดฐานซึ่งอาจจะไม่ใช่บรรทัดฐานใหม่เพราะเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญแต่วิธีตรวจสอบ ต่อไปนี้อาจจะต้องเข้มงวดขึ้นเวลาสอบถามประวัติอาจจะต้องถามมากกว่านี้อาจจะต้องเงี่ยหูสดับรับฟังว่ามีข่าวลืออะไรหรือไม่และตรวจสอบ ส่วนถ้าวิญญูชนสงสัยก็จะปฏิเสธไม่ได้ใช่หรือไม่นายวิษณุบอกว่าไม่ถึงขนาดนั้นศาลไม่ได้พูดถึงขนาดนั้น ศาลพูดแต่เพียงว่าผู้ถูกร้องจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้เพราะวิญญูชนทั่วไปเขายังรู้มันไม่ใช่วิญญูชนรู้แล้วมันจะต้องผิด ส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีการเสนอชื่อนายชัยเกษมนิติสิริขึ้นมาซึ่งมีการย้อนไปถึงสมัยเป็นอัยการสูงสุดและมีคำสั่งไม่ฟ้องคดีของนายพิชิตชื่นบานในแง่กฎหมายจะสอบผิดจริยธรรมหรือไม่นายวิษณุบอกว่าตนไม่ทราบไม่เคยได้ยินส่วนตามกฎหมายจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นายวิษณุบอกว่าขอไม่ตอบทั้งนี้เรื่องของจริยธรรมมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุความซึ่งของนายพิชิต15 ปีมาแล้วและตนไม่รู้ว่านายชัยเกษมเป็นคนสั่งไม่ฟ้องนายพิชิตหรือไม่ นายวิษณุบอกว่าเมื่อนายเศรษฐาไปตนก็ต้องไปด้วยอัตโนมัติซึ่งไม่ได้มีความหมายอะไรเพราะตนก็ไม่ได้เงินเดือนไม่มีค่าตอบแทนอะไรเมื่อนายเศรษฐาเป็นคนตั้งและเมื่อนายเศรษฐาพ้นไปตนก็ต้องพ้นไปอย่าว่าแต่ตนเลยเลขาธิการนายกก็ต้องพ้นด้วยรวมถึงตำแหน่งอื่นๆที่นายเศรษฐาตั้งต้องพ้นทั้งหมด ทั้งนี้วันนี้ตนมาในฐานะเป็นผู้ชี้แจงไม่มีตำแหน่งใดๆผู้รักษาการนายกขอให้มาชี้แจงในเรื่องวิธีปฏิบัติของรัฐมนตรีระหว่างนี้เพราะมันไม่เหมือนกับตอนยุบสภา ส่วนครม.รักษาการสามารถทำอะไรได้บ้างนายวิษณุบอกว่าทำได้หมดทุกอย่างไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ถ้าพูดในทางทฤษฎียุบสภาก็ได้แต่ในทางปฏิบัติเขาไม่ยุบหรอกจะยุบทำไมแต่ถ้าโยกย้ายหรืออนุมัติงบอย่างนั้นทำได้ทั้งหมดมันไม่เหมือนกับเวลายุบสภาเพราะไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้แต่งตั้งก็ไม่ได้และถ้าเป็นการพ้นตำแหน่งในลักษณะแบบนี้ทำได้หมด ทั้งนี้ในส่วนของข้าราชการการเมืองจะหลุดไปหมดหรือไม่เช่นเลขานุการรัฐมนตรีนายวิษณุบอกว่าถ้าเป็นข้าราชการการเมืองของนายกรัฐมนตรีที่นายกตั้งหลุดหมดแต่ส่วนที่รัฐมนตรีตั้งอยู่ ยกเว้นเลขาธิการนายก ส่วนหากรัฐบาลชุดใหม่นายวิษณุจะมาช่วยงานอีกหรือไม่นายวิษณุบอกว่าเขายังไม่อยากขอพูดอะไรมาก ส่วนแสดงว่าเปิดประตูอยู่ใช่หรือไม่นายวิษณุบอกว่าไม่ได้เปิดหรอกตนก็ปิดมาตั้งแต่ต้นเจอนายเศรษฐาไปพบที่บ้านไปขอร้องซึ่งมันคงไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นอีก ส่วนรัฐบาลไม่ได้มีมือกฎหมายนายวิษณุบอกว่ายังไม่รู้เลยเขาอาจจะตั้งมือกฎหมายเข้ามาก็ได้ตอนนี้ยังไม่มีรัฐบาล
อันนี้มันไม่ใช่เป็นกรณีที่นายกเศรษฐาเคยมอบไว้แล้วไว้รักษาการ ทำไมจะต้องมามีมติอีก อันนั้นเป็นกรณีที่นายกเศรษฐาไปต่างประเทศ ก็ให้รองภูมิธรรมรักษาการ แต่ว่าอันนี้เป็นกรณีที่ ไม่มีนายกรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติพ้นจากตำแหน่ง ก็ต้องมาใช้อีกมาตราหนึ่งจึงจำเป็นต้องประชุมครม.และมีมติใหม่อีกหนหนึ่งซึ่งก็มอบท่านรองภูมิธรรม เรื่องที่สองที่คณะรัฐมนตรีได้ประชุมกันในวันนี้ก็คือ เรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ต่างๆที่เกี่ยวพันกับคณะรัฐมนตรี อันนี้ต้องแบ่งเป็นสองระดับระดับ นายกรัฐมนตรีกับระดับรัฐมนตรี ตำแหน่งใดก็ตามที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐา ได้แต่งตั้งไว้ เป็นข้าราชการการเมือง เช่นเลขาธิการนายก รองเลขาธิการนายก โฆษกที่ปรึกษานายก ประจำสำนักเลขาธิการนายก ตำแหน่งการเมืองทั้งหลาย ที่เป็นตำแหน่งตามกฎหมายและนายกเศรษฐาได้ตั้งไว้ เป็นอันพ้นจากตำแหน่งไปทั้งหมด เขาก็จะจ่ายเงินเดือนให้จนถึงวันที่13 สิงหาคม ส่วนกรณีของรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงใดก็ตามยกเว้น รัฐมนตรีประจำสำนักนายกอันนั้นถือว่านายกเป็นคนแต่งตั้ง เลขาของรัฐมนตรีสำนักนายกก็พ้น ที่ปรึกษาก็พ้น แต่สำหรับรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆรัฐมนตรีเป็นคนตั้งเอง เพราะฉะนั้นเลขารัฐมนตรี วัฒนธรรมกลาโหมการต่างประเทศเกษตรอะไรอย่างเนี้ย ท่านรัฐมนตรีเป็นคนแต่งตั้งเองที่ปรึกษาก็ดีเลขารัฐมนตรีก็ดีของท่านยังคงอยู่ ไม่ได้พ้นจากตำแหน่งไป รองนายกถือว่าเป็นโควต้าของนายก แล้วก็เลยไปถึงผู้ช่วยรัฐมนตรีทั้งหมด พ้นด้วยเพราะนายกตั้ง ผู้แทนทางการค้า นายกตั้งพ้นด้วย มันมีปัญหาอยู่ก็คือกับกรรมการที่ นายกเศรษฐาท่านได้แต่งตั้งเอาไว้ ซึ่งเป็นการแต่งตั้งตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินที่เขาบอกว่านายกสามารถตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นกรรมการต่างๆได้ เช่นกรรมการที่ปรึกษา เช่นกรรมการ วิปกรรมการอะไรพวกนี้เป็นต้น พวกนี้ก็พ้นจากตำแหน่งด้วยแต่คณะรัฐมนตรีได้มีมติในวันนี้ว่า ก็เนื่องจากมันจำเป็นต้องมีวิปก็มีมติให้แต่งตั้งใหม่ เป็นการต่อเนื่องกันไปไม่ใช่ไปต่ออายุให้กับคนเก่านะมันพ้นแล้วแต่แต่งตั้งใหม่แต่ใช้คนเก่า มีเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องการทำงานของคณะรัฐมนตรี ในระหว่างเวลานี้ คณะรัฐมนตรีมีมติว่า เนื่องจากการ ปฏิบัติหน้าที่หรือรักษาการในขณะนี้เนี่ยแตกต่างจากสมัยที่เราเจอตอนยุบสภา ตอนยุบสภาเนี่ยรัฐธรรมนูญเขากำหนดเอาไว้ว่าในระหว่างรักษาการตอนยุบสภาเนี่ยจะแต่งตั้งข้าราชการ ไม่ได้ต้องขอความเห็นชอบกกต.จะใช้งบประมาณ ผูกพันไม่ได้ จะกำหนดเรื่องที่เป็นนโยบายไม่ได้ แต่สำหรับกรณี คณะรัฐมนตรีสิ้นสุดเพราะว่านายกพ้นนั้นไม่มีข้อห้ามเหล่านี้อยู่จึงสามารถทำได้หมดทุกเรื่องทุกประการถ้าอยากจะทำ แต่แน่นอนเรื่องใหญ่ๆมันก็ต้องรอมติคณะรัฐมนตรี หรือ นโยบายที่รัฐบาลใหม่เขาจะแถลงในคราวหน้าเช่นดิจิทัลวอลเล็ตเป็นต้นนะ แต่ว่าในส่วนของ นโยบายปกติธรรมดาอย่างเมื่อสักครู่ก็มีการยกปัญหาเรื่อง ปลาหมอ คางดำ ไอ้อย่างเงี้ย เราพูดกันในครม.มาหลายนัดแล้วเหลืออีกนิดเดียวก็จะจบเรื่องแล้วว่าจะต้องอนุมัติงบประมาณ ก็มีการหารือว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องนโยบายแต่เป็นเรื่องเร่งด่วนจำเป็นก็ให้สามารถทำได้ หรือว่าการอนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์เด็กช่วยเหลือเด็กซึ่งก็เป็นการใช้งบประมาณ ก็สามารถดำเนินการต่อไปได้ตามปกติครับ คณะรัฐมนตรีที่สิ้นสุดลงแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ไปเนี่ยยังไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.
ไปยื่นเมื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณแล้ว ซึ่งท่านก็จะพ้นชุดเก่าก็จะพ้นชุดใหม่ก็จะเข้ามาแต่ถ้าหากว่าท่านได้กลับมาเป็นรัฐมนตรีใหม่ ภายใน30วันแม้จะเปลี่ยนตำแหน่งท่านก็ไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินเหมือนตอนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์1มาเป็นพลเอกประยุทธ์2เนี่ยรัฐมนตรีซ้ำกันหลายคน อย่างผมเป็นต้นเนี่ย ก็ไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินตอนประยุทธ์2แต่ว่าได้ทำบัญชีแล้วก็ยื่นเองด้วยความสมัครใจอยู่ดีครม.ชุดนี้ก็อาจจะทำอย่างเดียวกันนั้นได้ยื่นโดยสมัครใจแต่เขาไม่เปิดเผยนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง เกี่ยวกับ การที่คณะรัฐมนตรี ไปประชุมครม.สัญจรที่อยุธยาเขาก็เลื่อนไปหรือยกเลิกก็ไม่รู้คือหมายว่าไม่มีในวันที่20นี้ใครอย่าเผลอไปอยุธยา ก็อย่างอื่นคงไม่มีอะไรไม่ทราบท่านมีอะไรจะสอบถาม
ขอถามย้ำนิดนึงฮะอย่างพวกไอ้คณะการเมืองของนายกแต่งตั้งกับรองนายกแต่งตั้งนี่หลุดไปเลยแต่สำหรับพวกข้าราชการการเมืองของพวกรัฐมนตรีเนี่ยยังต้องอยู่รักษาการ
ระดับรัฐมนตรีอยู่หมด
แต่ของรองนายกอะไร
จ่ายเงินเดือนให้หมดมีอำนาจหน้าที่ ของนายกก็มีเลขานายก ประจำสำนักเลขานายกรองเลขานายก รองเลขานายกที่มาอยู่กับรองนายกเช่นรอง พีรพันธ์รองอนุทินเนี่ยพวกนี้นายกเป็นคนแต่งตั้งทั้งนั้น พ้นไปด้วยแต่คณะรัฐมนตรีได้มีมติในวันนี้ดีแล้วที่คุณถาม ว่าเนื่องจาก ท่านรองนายกแต่ละคนยังต้องอยู่เพื่อปฏิบัติหน้าที่ไปเราไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้วท่านจะไม่มีสตาฟอยู่ช่วยเพราะฉะนั้นจึงมีมติว่าให้แต่งตั้งใหม่ ซึ่งท่านก็อาจจะตั้งคนเดิมเพื่อจะได้ช่วยงานท่านได้เฉพาะตำแหน่งเลขาธิการ หรือรองเลขาธิการเท่านั้น
ใช้ตำแหน่งเป็นรักษาการเป็นแบบตั้งใหม่
ไม่รักษาการเขาไม่ต้องเรียกกันเขาไม่ให้เรียก
ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้
อย่างกองคงทำจะเขียนว่ายังไงครับ
ไม่ต้อง เขียนว่า รองนายกอ๋อเวลาเซ็นชื่อนั่นเหรอ
เวลานักข่าวเขียนข่าวครับ
รักษา
รองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติไม่ต้องปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี
อาจารย์ก็เมื่อกี้เห็นอาจารย์บอกว่ารัฐมนตรีประจำสำนักนายกนี่นายกคนตั้งดังนั้นพวกเลขาพวกอะไรของรัฐมนตรีประจำสำนัก
ที่ปรึกษาด้วยพ้น
เลขาที่ปรึกษา พนักงานการเมืองพ้นหมดเฉพาะรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ถูกต้อง
แล้วตั้งคนเก่าขึ้นมาตั้งคนเก่าขึ้นมาได้ไหมคะเพราะว่าอาจารย์พูดเองว่าเป็นตำแหน่งอื่น
เราให้ตั้งเฉพาะสำหรับรองนายก
อ๋อสำหรับรองนายก อาจารย์อีกเรื่องหนึ่งช่วงเดือนนี้มันก็คือจะมีการแต่งตั้งพวกข้าราชการที่ใกล้จะเกษียณี
ด
ตรงนี้รักษา
ยังสามารถแต่งตั้งได้ตามปกติ พวกที่มีการเสนอแต่งตั้งมาแล้วปลัดมหาดไทยปลัดอะไรต่ออะไรก็จะนำขึ้นทูลเกล้าต่อไป พวกที่จะมาใหม่ก็สามารถแต่งตั้งได้เพราะถือว่ามันใกล้กับการ ขึ้นปีงบประมาณใหม่เดี๋ยวมันจะต่อกันไม่ติดอย่าลืมว่าตั้งปลัดแล้วมันยังต้องตั้งอธิบดีอีกตั้งหลายกรมเพราะฉะนั้นมาได้
อาจารย์คะ
แล้วกฎหมายอะไรที่ทูลเกล้าถวายไปแล้วก็เดินต่อไปได้ตามปกติ
อาจารย์คะในเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตถือเป็นนโยบายเร่งด่วนไหมคะ ต้องชะลอ
ของใคร
รักษาการเนี่ย
รัฐบาลนะคะ
เนื่องจากมันยังมีรายละเอียดอีกเยอะที่เขายังไม่ได้ทำสำเร็จเพราะฉะนั้น ก็คงต้องรอรัฐบาลหน้า
อาจารย์ครับแล้ว
คือถ้าเขาทำให้สมบูรณ์แล้วเหมือนปลาหมอเนี่ยได้แต่นี่มันยังไม่ได้สมบูรณ์
คณะกรรมการนโยบายต่างๆที่นายกตั้งประชุมได้ไหม
ได้ครับเรามีมติในวันนี้ว่าให้ แต่10 วัน 20 วันนี้เขาคงยังไม่ทันประชุมมั้ง ห่วงอย่างเดียวคือวิปซึ่งต้องทำงานทุกวัน ก็ให้ประชุมได้ยังคงให้ทำหน้าที่ได้ถือว่าเป็นการแต่งตั้งใหม่ในวันนี้
ครม.รักษาการให้อาจารย์ช่วยอะไรต่อ
ไม่มี หมดแล้วแถลงเสร็จผมกลับบ้าน
อังคารหน้าไม่มาแล้ว
แล้ววันนี้ที่ให้อาจารย์แถลงนี่ทางครม.รักษาการให้อาจารย์แถลงในฐานะอะไร
ไม่มาแล้ว ด้วยเหตุว่าในครม.ได้มีการขอให้มีการชี้แจงว่า ตำแหน่งไหนใครพ้นจากตำแหน่งอะไรบ้าง แล้วท่านเลขาครม.ก็ให้ผมช่วยชี้แจง
ในฐานะที่อาจารย์ผู้รู้ใช่ไหมคะ
ในฐานะเป็น resource person คือผู้ชี้แจง เหมือนที่ครม.เชิญใครต่อใครมาชี้แจง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
หมดแล้วนะฮะครับ
อังคารหน้าอาจารย์ไม่มาอังคารหน้า จะ comeback อยู่ครับ
ยังไม่รู้เลยครม.จะมีหรือเปล่าอังคารหน้าจะประชุมหรือเปล่า